สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTs วันกันอีกเช่นเคยนะ และในวันนี้ครับเราก็อยู่กับตัวละครอย่างอิชิมารุงินนั่นเองนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอน combo นะครับผมหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมทำรีวิวเต็มคาราเบลไปแล้วนะครับผมในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการ combo แบบล้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทีมเอ่อโทเซนอ่ะเพิ่งปั้นตัวละครมาเสร็จเลย แล้วก็จะเป็นทางด้านของตัวละครอย่างไอเซนเราจะเล่น combo ยังไงนะครับผมให้เวลาเนี่ยมันดีที่สุดในการลงหอคอย และก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยงินเป็นลูกรักคนใหม่ของผมแล้ว ผมบอกตั้งแต่แรกๆนะครับผมตั้งแต่งินเอ่อผมสุ่มได้งินใหม่ๆใช่ไหมว่าตัวละครตัวนี้มันโคตรเก่งและมันเก่งกว่าอิจิโกะกับโทชิโร่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ซึ่ง damage ระเบิดทะลวงของเขาเนี่ยตัวอื่นมันแปะได้ใช่ไหมทุก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวละครอื่นแม่งดำตั้งนานนะครับผมกว่าจะได้อ่า damage ที่มันเปอร์เซ็นต์สูงๆอ่ะแต่งินแม่งทำแบบแป๊บเดียว <laughs> ผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับผมคลิปที่แล้วผมก็บอกนะว่างินอ่ะยังไงแม่งก็เก่งกว่า แล้วผมไปเห็นเพจเวียดนามเพจอินโดนะครับผมหรือว่าเพจ global เนี่ยเขาก็เริ่มแบบโพสต์กันแล้วนะครับผมว่างินเนี่ยมันอยู่ tier สูงกว่าทางด้านของอิจิโกะแล้วก็โทชิโร่ซึ่งผมบอกไปแล้วนะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อวยงินอ่ะข้ามไปตัวถัดไปได้เลย ยังไงตัวละครในอนาคตก็จะเก่งกว่าตัวละครเก่าๆเนาะส่วนตัวละครเก่าๆอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะมี buff ในอนาคตไหมก็ต้องรอดูกันอีกที เอาล่ะนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานั้น ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกันเติมเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกันเติมเองกันนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อาร์ พี เอ วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะมาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดในเรื่องของรีวิวตัวละครก่อนปัจจุบันผมทำถึงไหนเนาะ skill ก็ไม่ได้อัพหรอกเพราะว่าไปปั้นโทเซนต่ออยากเล่นกับโทเซนเออผมคิดว่าไอเซน ซี หนึ่ง ของผมเนี่ยมันน่าจะโกงไปหรือเปล่าก็เลยเออไปปั้นเป็นฐานะของโทเซนมาเล่นคู่กันผลปรากฏว่าทุกคนดูในหอคอยตอนนี้นะครับผมท้าทายปุ๊บแล้วไปดูที่เทศกาลชี้เป็นชี้ตายใช่ไหมล่ะนี่นะครับผมมาดูกันที่คะแนน สองหมื่นสี่พัน นะครับผม สองหมื่นสี่พัน โดยที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ลงห้องสุดท้ายดังนั้นเอ่ออาจจะไปแตะ สามหมื่น ได้เลยถ้าเกิดว่าผมได้แต้มประมาณ หกพัน เนาะ <laughs> คือโอ้โหแม่งโคตรเก่งผมบอกแล้วว่า damage ระเบิดทะลวงทุก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อเวลาเราเล่นไอ้พวกตัวละครอื่นๆใช่ไหมระเบิดไปสามครั้งกว่าจะกลับมาเป็นงินไปเท่าไหร่แล้วไปประมาณอ่า หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว damage ที่ทำไปโอ้โห คือเก่งนะครับผมโคตรเก่งเลย <laughs> และอีกอย่างที่ผมลงอ่ะโทเซนผมยังไม่ได้ปั้นเสร็จเลยทุกคนเนี่ยดูเลเวลอ่าดูเลเวลอาวุธนะครับผมแปดสิบนะนี่ skill ก็ยังอัพไม่ได้หมดนะครับผมอัพที่จำเป็นส่วนเซตเนี่ยก็ยังเป็นกากๆเลยพลังโจมตีจริงๆน่าจะหา critical หรือไม่ก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์น่าจะดีกว่านะครับผมอันนี้ก็ใช้ตัวที่ผมเคยตีทิ้งไว้เนาะ <laughs> เอามาใช้เออก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะครับผมถึงแม้ว่าผมจะมีตาประทับผมบอกก่อนนะว่าผมมีทุกตัวนะครับผมเพราะฉะนั้น การปลดประทับเวลสามสิบเนี่ยผมก็ไม่ได้ปลดซึ่งถ้าเกิดว่าปลดตาประทับไปเนี่ยมันก็จะมี option นะครับผมที่เฮ้ยเราจะได้ใช้ไหมกับตัวละครของเราถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เราก็ test ไม่รู้เรื่องหรอกนะครับผมแต่ผมเนี่ยเลเวลยี่สิบห้าทุกตัวเลยนะครับผมดังนั้นมันจะรู้เลยว่าไอ้ตัวละครไหนมันเก่งไม่เก่งและงินก็คือเป็นตัวละครที่เก่งเออดูจากเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมความขี้โกงเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในแต่ละทีมกันดีกว่านะครับผมว่าเล่นยังไงเนาะเริ่มจากเอ่อทีมที่อ่ะผมจัดไว้ประมาณนี้ก็เอาทีมนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมโดยในทีมอ่างินเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเป็นสายทะลวงใช่ไหมอ่าทำไมมันมีไอเซนนะครับผมกับทางด้านของลูเคียขึ้นมาผมให้เลยนะเอ่อไอทีมสายวิญญาณเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะขี้โกงมากๆเลย <laughs> ด้วยความที่ว่ามันนะครับผมลดต้านทานทุกสายแล้วก็ buff ทุกสายเห็นไหมขนาดทางด้านของลูเคียเนี่ยก็ damage ทุกสายเพิ่มขึ้นคุณสังเกตดูเลยว่าตัวอื่นเนี่ยแม่งจะล็อกหมดเลยนะเว้ยว่าสายนู้นสายนี้อ่า damage ฟาดฟันเพิ่มขึ้นแต่ไอเซนกับลูเคียคุณเห็นไหมแม่งได้ทุกสายนั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมนะครับผมลูเคียยังมาเล่นในทีมงินได้อันนี้ในกรณีที่คุณเนี่ยขี้เกียจปั้นทางด้านของอูริวนะครับผมแล้วก็เอ่อเอาลูเคียเนี่ยไปเล่นกับโคชูโร่อยู่แล้วตอนนี้ไม่มีหอสายวิญญาณใช่ไหมล่ะก็เอาลูเคียมาเล่นได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ไปไปดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าสำหรับในทีมนี้เนี่ยปัญหาเลยก็คือตัวละครที่ได้เล่นนะครับผมจะเป็นอุราฮาร่าที่ช่วยทำระเบิดดังนั้นงินเนี่ยในทีมนี้คือเราจำเป็นจะต้องเป็น ดี พี เอส หลักแบบจริงๆจังๆเนาะด้วยความที่ว่าลูเคียเนี่ยไม่ได้มี skill อะไรมากมายมีแค่ไอสถานะแช่แข็งแบบนี้นะครับผมอาจจิ้มหนึ่งทีก็สลับตัวออกได้แล้วและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปปล่อยทางด้านของพวกไอเย็นหรือปล่อย skill อะไรที่ลูเคียมันออกมามันก็จะสับไปทางด้านของลูเคียไม่ได้ดังนั้นการเล่นเนี่ยเราพยายามที่จะเล่นงินให้ได้มากที่สุดนะครับผมจะเป็นประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อยดีกว่าปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยไอเย็นลูเคียนะครับผมในช่วงเริ่มเต้นเอ้ยในช่วงเริ่มเต้นอะไรอะเริ่มต้นนะครับผมก็ buff เป็นทางด้านของอุราฮาร่าไปก่อนเลยนะปึ๊บอืม เก็บลูเคียหน่อยก็ได้นะครับผมปึ๊บมาแบบนี้หรือไม่ต้องเล่นกันเลยก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วก็จิ้มปกตินะครับผมอ่ะแล้วก็ปล่อยทะลวงแบบนี้ไปปึ๊บแล้วก็กดชาร์จนะครับผมกด skill แล้วก็กดสับตัวละครออกได้เลยนะนี่เห็นไหมอ่ะเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บไปเล่นลูเคียบ้างเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าลูเคียมันออกมาเราบนไม่ทันอ่ะ อืมแต่มันก็เล่นได้นะครับผมสลับมาเล่นงินงินก็ทิ่มนะครับผมทิ่มเสร็จก็กดค้างก็ได้อ่ะหรือว่าเราจะเล่นงินยาวๆแบบนี้ จิ้มแล้วก็กดค้างนะครับผมจากไอ ตัวอะไรนะโจมตีปกติเก็บพลังงานแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยหลักๆเลยก็คือเราเล่นงินนะครับผมจะเล่นแบบไหนก็ได้แต่ผมให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเก็บครบพลังงานสามเราค่อยกดค้างนะครับผมพลังงานสองพลังงานหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับผมอ่ะยังไงก็ให้มันอยู่ที่ประมาณสามแต้มก่อนเนาะโดยการเก็บแต้มเนี่ยมันก็จะมีวิธีง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำระเบิดทะลวงเนี่ยไปประมาณสามรอบใช่ไหมปัดป้องนะครับผมถ้ามีอาวุธประจำตัวนะไอ้ skill ปัดป้องมันจะเป็น skill พิเศษให้อย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราเล่นไปปุ๊บแบบนี้ อืม ทีมลูเคียเนี่ยมันจะถอดสมองมากเลยนะ เราแค่หลักๆเลยเล่นงินนะครับผม <laughs> ปึ๊บปึ๊บอ่ะ แบบนี้โจมตีไป นี่ พอเราสลับมาเป็นงินเห็นไหมปัดป้องสวนกลับเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาแล้ว อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราทำระเบิดทะลวงทุกๆสามครั้งเนี่ยไอ้ damage ทะลวงเนี่ยระเบิดทุกๆสามครั้งเดี๋ยว skill ตัวนี้มันก็มาสมมตินะมันระเบิดไปแล้วใช่ไหมเราลองกดค้างดูโอเค เดี๋ยวลองดูนะให้มันแบบครบสามรอบเล่นตัวอื่นก็นับเหมือนกันนะอ่าระเบิดไปหนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวขอใช้ให้มันแบบครบๆให้ดูปึ๊บ โอเค นะครับผม ระเบิดยังยังนะครับผมอ่ะระเบิดไปสองครั้งอ่ะมาแล้วนะครับผมเฮ้ยทำไมมันสองครั้งวะช่างมันเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับทางด้านของอ่าทีมลูเคียนะครับผมแช่คงแช่แข็งมันแล้วก็โจมตีนะสุดท้ายแล้วลูเคียเนี่ยเอามาทำอะไรหนึ่งเลยนะครับผมหน้าที่หลักๆเลยก็คือลดทางด้านของต้านทานสายทะลวงซึ่งเขาลดต้านทานทุกสายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเล่นได้แล้วก็เรื่อง damage ถามว่าเขาเล่นได้ไหมเขาลดต้านทานทุกสายเพราะฉะนั้นต่อให้เขาจะเป็นสายวิญญาณเนี่ยมันก็มี damage เช่นกันนะครับผมต่อให้เขาอยู่หอทะลวงนะยกเว้นแต่ว่า buff หอทะลวงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ไปโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ทีมถัดไปกันดีกว่าก็คือทางด้านของโทเซนอันนี้ผิดคาดมากตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยถ้าไม่มีไอเซนเนี่ยงินก็คงไม่ได้เก่งหรอกมั้งพอเอามาปั้นโทเซนโอ้โห damage โคตรแรง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับผมวิธีการเล่นอันจริงเล่นง่ายมากนะครับผมปึ๊บเริ่มต้นนะเหมือนเดิมครับอุลาฮาร่าเนี่ยตัว buff ก่อนเลย buff ไป เดี๋ยวรอทางด้านของไอ้มัตสึโมโตะเขาจะแจกแบบเราไม่ต้องปั้นตัวละครอ่ะพร้อมเล่นเลยเห็นเขาว่างั้นนะแล้วก็สลับไปเป็นทางด้านของโทเซนนะโทเซนสลับเสร็จนะครับผมมาเป็นทางด้านของงินโจมตีปกติไปแล้วก็ใช้ skill ปัดป้องนะครับผมโจมตีเก็บพลังงานให้ครบนะจากนั้นกดค้างไปเลยครับปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็กดชาร์จครับกดชาร์จจังหวะนี้กดสลับไปที่โทเซนอย่างเร็วๆอ่าแบบนี้คุณเห็นไหมว่าสิ่งที่ผมทำคืออะไรก็คือการ cancel animation นะครับผมชาร์จไอ้ท่าท่าอะไรวะท่า skill ของไอ้งินนะครับผมพยายามเก็บไอ้แต้มสนามรบนะครับผมให้ครบซึ่งเก็บจากอะไรก็คือการโจมตีปกตินี่แหละหลังจากที่ทุกคนสังเกตว่าเฮ้ยมันเก็บครบแล้วเอาง่ายๆเลยนะประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถชาร์จงินได้เลยอ่ะปึ๊บโอเคครบแล้วนะครบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะชาร์จแบบนี้ชาร์จปุ๊บแล้วก็กดไอ้สลับนะครับผม skill สนามรบรัวเห็นไหมมันจะสลับมาที่ไอ้อ่าโทเซนเลยนะไม่ต้องไปรอทางด้านของแอนิเมชันงินนะครับผมสร้าง damage เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่อยสลับตรงนี้มันจะช่วยทุกคนเนี่ยประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นเนาะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองวน combo กันดูนะอาจจะได้ยินเสียงอ่าแป้นพิมพ์มันดังหน่อยก็ต้องขออภัยนะทุกคน โอเคมา เอ่อ ปล่อยครับผมปึ๊บ อ่า buff ไปนะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บปล่อย skill ทางด้านของอุราฮาร่าปล่อยให้ skill ให้ครบนะครับผมจากนั้นสลับไปที่โทเซนโทเซนแปะนิดหน่อยนะครับผมสลับไปที่งินงินโจมตีปกติเรื่อยๆครับผมปึ๊บเก็บพลังงานอ่าแล้วก็ฉีดไปเลยครับผมฉีดเสร็จนะครับผมโจมตีปกติค้างหน่อยปั๊บปั๊บนะครับผมกดค้างนะครับผมสลับตัวละครไปที่โทเซนนะเล่นโทเซนครับผมอ่ะปึ๊บ ulti โทเซนจะยังใช้ไม่ได้แล้วก็สลับไปเพราะว่ามันจะทุกๆสองรอบมั้งนะครับผม feel เหมือนเดียวเหมือนกับไอไอเซนไม่มี ซี หนึ่งเลย <laughs> โอเคจะ ulti ไปได้ทุกรอบปุ๊บมาถึงเราก็กดปล่อยไปเลยนะครับผมพลังขึ้นเตาทิมไปนะครับผมเก็บพลังงานไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ แรงดันวิญญาณนะใช่ปะเออแล้วก็กดชาร์จไปครับผมปุ๊บสลับตัวละครเห็นไหมแค่นี้นะครับผมแล้วก็จัดไปเลยจริงๆมันมี ulti หรือเปล่าวะเมื่อกี้ <laughs> ผมว่า ลืมดูลืมดูโอเคต้องพูดด้วยเล่นด้วยมันก็เลยแบบงงๆหน่อยโอเคนะครับผมเก็บนะตรงนี้ โอเคแผลเป็นเก็บไปปั๊บโอเคจากนั้นนะครับผมก็กด ulti หนีได้เลยจริงๆถ้าเกิดว่ามี ซี หนึ่ง เนี่ยน่าจะครบสามสิบชั้นพอดีนะแต่ว่าเราไม่ต้องรีดขนาดนั้นก็ได้ทุกคนมันเสียเวลาอ่ะทีมไปเอ้ยจริงๆมันต้องอุลาฮาร่าดิ <laughs> โอเควิธีการวน combo เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมหลักๆเลยก็คือเอาอุราฮาร่า buff ให้เสร็จจากนั้นไปที่โทเซนนะครับผมเพื่อแปะเล่นสักนิดหน่อยนะครับผมสลับไปที่งินนะครับผมเก็บแรงดันวิญญาณตรงนี้นะอ่ะจิ้มไปอ่าแล้วก็กดค้างไปครับผมปุ๊บแบบนี้ พอ skill สนามรบเต็มเนี่ยเราก็กดสลับตรงสนามรบได้เลยพยายามนะครับผมสังเกตด้วยว่าก่อนที่เราจะชาร์จ skill งินเนี่ยพลังสนามรบเต็มไหมถ้าเกิดว่าเต็มแล้วแสดงว่าเรากดชาร์จเต็มแล้วก็กดสลับตัวละครได้เลยนะครับผมเพื่อ cancel animation skill ของงินแล้วก็มันยังมีแบบที่สองนะครับผมว่าคุณเนี่ยจะเล่นงินเป็นหลักเลยนะอ่ะมาดูวิธีนี้กันดีกว่าวิธีนี้นะครับผมก็จะคล้ายๆเดิมเลยหลักๆเราจะไปเปลี่ยนแค่งินนะครับผมการเล่นเนาะอ่ะ buff ไปครับผม ปึ๊บ แบบนี้ อ่ะแล้วก็สลับไปที่โทเซนนะครับผมงินครับผมจิ้มไปโจมตีปกติปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้เก็บครบแล้วนะครับผมเราก็เล่นงินไปก่อนอ่ะปั๊บแล้วก็ปล่อยพลังขึ้นเตาหลังจากที่เราปล่อยตรงนี้มันจะเก็บไอ้แต้มพลังงานพอดีนะแล้วก็จิ้มจิ้มทะลวงปุ๊บปุ๊บโอเคแบบนี้แล้วเราก็กดชาร์จครับผมแล้วก็สลับอืมอันนี้เราจะได้ชาร์จงินสองรอบแต่อย่าลืมนะครับผมว่าเราจะต้องดูแอนิเมชันงินเต็มๆอ่าประมาณรอบหนึ่งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมชอบแบบไหนแต่ส่วนตัวที่ผมทำคะแนนได้ขนาดนั้นเนี่ยผมเล่นทีมไหนก็เล่นทีมอ่าแบบแรกมากกว่าเพราะว่าอ่าเราเก็บพลังงานให้ครบกดชาร์จแล้วก็สลับไปที่โทเซนเพื่อ cancel ไอ้ cancel อะไร cancel animation skill แค่นี้ก็จบแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทีมเล่นกับโทเซนเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็คือทางด้านของตัวสุดท้ายเลย ไอเซนอันนี้สำหรับใครที่ไม่มีโทเซนจริงๆถ้าเกิดว่าใครมีโทเซนไปปั้นทางด้านของโทเซนดีกว่าเอางินเล่นคู่กับโทเซนเราจะได้มีสล็อตในการที่จับไอเซนเนี่ยไปเล่นในห้องอื่นได้นะครับผมไอเซนผมเนี่ยจะมี ซี หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี ซี หนึ่ง เหมือนเดิมครับผมว่าช่องสุดท้ายเนี่ยไปใส่เป็นพลังงานนะครับผมทำให้ไอเซนเนี่ยได้ใช้ skill สนามรบหนึ่งรอบจากนั้นรอบต่อไปเนี่ยจะต้องเปิด ulti ให้ได้ถ้าเปิดไม่ได้แสดงว่าพลังงานไม่พอแต่ผมมี ซี หนึ่ง ไงทำให้คุโรอิซึงินะครับผม skill สนามรบเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกรอบผมก็เลยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการแปะพลังงานซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยจะคล้ายเดิมเลยนะครับผมคล้ายเดิมแบบมากๆแต่ว่ามันจะเล่นง่ายกว่าโทเซนนิดหน่อยหรือเปล่า <laughs> จริงๆก็ ผมชอบโทเซนมากกว่ามันดีรูปแบบการเล่นนะครับผมเหมือนเดิมเลยเรามาปล่อยทางด้านของพลังงานก่อนเอ้ยไม่ดิปล่อยทางด้านของ skill นะปึ๊บแบบนี้ อ่ารอมันระเบิดตูมตามเสร็จนะครับผมสลับไปที่ไอเซนครับผมไอเซนปัดซ้ายปัดขวานะครับผมรอใช้คุโรอิซึงินะครับผมจากนั้นก็บึ้มบ้ามไปโอเคนะครับผมจากนั้นก็ไปที่งินครับผมงินปาดครับผมแล้วก็ทิมทะลวงไปครับจังหวะนี้กดชาร์จครับกดชาร์จเสร็จ cancel animation อ่ะกดสลับมาที่ตัวละครอื่นเลยแบบนี้อ่าได้เหมือนกันเพราะว่าไอเซนเนี่ยถ้ามีอาวุธประจำตัวพร้อมกับ ซี หนึ่ง ใช่ไหมล่ะมันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ไอไอ้นั่นอะ อ่าสลับตัวละครนะครับผมแล้วมันก็จะใช้ปัดป้องสวนกลับอัตโนมัติเห็นไหมฉีดไปนะครับผมปื๊บนะฮะเห็นไหมเก็บครบสามปั๊บปั๊บอ่าสลับไปที่ไอ้นี่ เห็นไหม วนพอดี skill แบบเป๊ะๆนะครับผมอืม เอาละแล้วก็ทิมไปจริงๆจะเปิดไอเซนก็ได้แต่ผมไม่เปิดนะอ่ะ skill ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไอเซน เห็นไหมพลังงานมันแบบ <laughs> โคตรวนได้พอดีเลยอ่ะอ่าไอเซนปุ๊บปล่อยคุโรอิซึงิเตรียมไปเล่นทางด้านของงินนะครับผมงินปาดเอาหนึ่งแต้มนะครับผมจากไอปัดป้องสวนกลับทิมตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมครบพอดีแล้วจากนั้นก็สลับไปที่อุราฮาระคิสเกะโอ้โห combo โคตรลื่นไหลนะครับผมอืมแบบนี้โจมตีไปปั๊บปาด ตูมนะครับผม อ่า เป็นยังไงเล่นง่ายไหมทำไมไอเซนมันดูปาดกากๆเลยวะ <laughs> คือ อะไรมันหายไปวะเนี่ยโอเคนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมว่าหลักๆเลยนะครับผมก็คือไอ skill ของงินเนี่ยเราจะ cancel animation นะครับผมจะไม่ใช่แค่งินนะเดี๋ยวมาซูโมโตะมาเนี่ยก็น่าจะมีการ cancel animation ด้วยเนื่องจากไอปุ่มชาร์จโจมตีแบบงินนี่แหละนะครับผมเขาเขียนบอกไว้แล้วว่ามันจะมีการสลับในขณะที่ เราเนี่ยปล่อย skill ได้เออดังนั้นก็คล้ายๆกันเอาล่ะก่อนที่เราจะปิดคลิปกันไปนะครับผมกับคลิปที่ผมเนี่ยได้มีการเล่นงินกับโทเซนอ่าในห้องสุดท้ายของสายทะลวงนะครับผมในวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ status กันดีกว่างินนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมไม่เน้น status ทางด้านของอัตรา critical แต่มีติดสักหน่อยก็ยังดีนะครับผม damage มันจะได้เพิ่มๆหน่อยเนาะส่วนตรงนี้ damage ผิดปกติให้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ up นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้ทางด้านของพันธะตัวนี้เนาะระเบิดทะลวงนะครับผมหรือว่าเลือดไหลเนี่ยมันนับเป็นทางด้านของ damage ผิดปกติเพราะฉะนั้นโอ้โห ก็น่าจะล้นนะครับผมเกือบเกือบสองร้อยนะ อันนี้ก็แจมแมวแจวเรือ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของโทเซน โทเซนเนี่ยผมก็ใส่ <laughs> ใส่ประมาณนี้ก็เลยเออเป็นพลังโจมตีนะครับผมจริงก็อยากได้ทะลวงมากกว่านะ อันนี้ก็พลังโจมตี อันนี้ก็จะเป็น damage ผิดปกติ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ฟันธงว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะต้องใส่เป็นอะไรพลังโจมตีหรือว่าอัตรา critical ดีเนาะเอ่อหรือว่าอาจจะเป็น damage critical เพราะว่าโทเซนเนี่ยมันก็มีทางด้านของอัตราคีติดตัวมาด้วยนะครับผมก็เลยยังไม่รู้ตอนนี้คือ <laughs> พลังงานไม่พอนะครับผมผมมีการกดเพชรทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็พันธะเราใช้พันธะใหม่แบบเดียวกับทางด้านของงินเลย ก็ต้องทำให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ตรงนี้ถือว่าผมยังอ่อนอยู่นะครับผมยังทำไม่ได้นะเอ่อก็ต้องหาออฟลองดีๆเอาอยู่ไหนวะเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นมันก็จะขาดไปอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ฟรีตรงนี้โทเซนยังยังไม่เต็มที่นะ เอาล่ะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราปิดคลิปสวยๆนะครับผมเกี่ยวกับทางด้านของโทเซนแล้วก็งินนะครับผมเล่นคู่กันดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Goodbye ทุกคน
無駄ですよ。紅姫、紅姫、のきゅうじゅういち、戦時光天大砲、爆動のよん、サイナー。
行くで。神死にの槍、無刀連陣。
私の正義のすべてをかけて。
バイバイ。
遅くなっちゃって。紅姫、紅姫きゅうじゅういち、戦時光天大砲、爆動のよん。
神死にの槍、無刀連陣。神死にの槍、無刀連陣。
私の正義のすべてをかけて。
バイバイ。
鈴虫追式、円満。行くぞ。私の正義のすべてをかけて。鈴虫錦、紅彦。
行くで。
遅くなっちゃって。
バイバイ。
紅姫、紅姫、のきゅうじゅういち、戦時光天大砲、爆動のよん。
行くで。神死にの槍、無刀連陣。甘すぎ。挽回。神死にの槍。
遅くなっちゃって。
バイバイ。
遅くなっちゃって。不動のきゅうじゅういち千手光天大砲。爆動のよう。沖縄。紅姫。紅姫。
行くで。神死にの槍無刀連人。
私の正義の全てをかけて。
バイバイ。
行くぞ。遅くなっちゃってすいません。紅姫。不動のきゅうじゅういち千手光天大砲。爆動のよう。マイナは
挽回。鈴虫追式。円満。行くぞ。私の正義のすべてをかけて。鈴虫錦。